ประเคนให้เต็มที่โรมาโนเผย เอ็มบัปเป้ ตกลงค่าเหนื่อยเรอัลมาดริดแล้ว คีเลียน เอ็มบัปเป้ ตกลงค่าเหนื่อยกับทางด้านเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยรับเรทเท่ากับ สอง ดาวรุ่งซุปเปอร์สตาร์ของทีม แนวรุกวัย ยี่สิบห้า ปี ที่เตรียมจะย้ายไปอยู่กับยอดทีมแห่งเมืองหลวงของสเปน ในช่วงซัมเมอร์นี้ จากการที่ไม่ต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมง ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะชาวอิตาเลียน ได้เผยว่าทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อย โดยเอ็มบัปเป้จะได้ค่าเหนื่อยในระดับเดียวกับวินิซิอุส จูเนียร์และจูดเบลลิงแฮม ซึ่งเป็นสองดาวเตะอายุน้อยตัวหลักของทีม แต่ในเวลานี้ยังเหลือแค่ค่าในส่วนของค่าเซ็นสัญญากินเปล่า ที่ยังไม่ลงตัว เวลานี้มีการคาดว่าเรอัลมาดริดเตรียมจ่ายค่าเหนื่อย หนึ่งร้อย ล้านยูโร ราว สามพันเก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งจะแบ่งจ่ายในเวลา ห้า ปี เพื่อเลี่ยงการกระทบงบดุลบัญชีสโมสร นอกจากนี้ทัพราชันชุดขาวกำลังเร่งจัดการรายละเอียดส่วนสุดท้าย ก่อนจะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ ซึ่งในรายละเอียดตรงนี้รวมถึงเรื่องลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์กับเอ็มบัปเป้ด้วยเช่นกัน ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ